มีลูกค้าคนหนึ่งเนี่ยอายุ 66 ปี เดินทาง backpack ครับมาจากชุมพร โอ้โห แกแบบประทับใจมาก แกถึงขั้นไลฟ์สดแล้วแกตามหาเจ้าของร้าน ก็ส่วนมากลูกค้าประจำที่ใช้บริการบ่อยๆ เลยก็จะในเรื่องของ รสชาติของเครื่องดื่ม คือวัตถุดิบเราสดใหม่เสมอ รวมถึงวิธีการสกัดการปรุงการชงเนี่ยลูกค้าที่กินกาแฟก็จึงติดใจในเรื่องของรสชาติที่ถึงใจและถูกปากถูกคอเขาทุกคนแน่นอนนะครับลำดับต่อมาคือการบริการของที่ร้านนะครับและที่สำคัญก็คือราคาเป็นมิตรภาพ เมล็ดกาแฟที่เรามีการเลือกใช้ เมล็ดกาแฟจากไทย ลาว เวียดนาม วัตถุดิบนี่ก็ทุกอย่างนะครับเกิดจาก การคัดเลือกที่ผมนี่ดูแลทุกกระบวนการในการคัดเลือกใช้โรงคั่วที่มีมาตรฐานระดับประเทศนะครับในการเป็นฝ่ายผลิตให้กับเรา ก็ถ้าลูกค้าในกรณีมาที่หน้าเคาน์เตอร์นะครับแล้วจะสั่งเมนูเครื่องดื่มที่ต่อเติมกาแฟนะครับซึ่งเรามี เมล็ดกาแฟให้เลือกถึง4โถบดนะครับ แล้วเราสามารถจิ้มเลือกได้ว่าเราจะใช้เมล็ดกาแฟไหนในการทำเมนูแก้วนั้นที่ลูกค้าสั่งถ้าอยากได้รสชาติโดยเฉพาะก็เลือกกินที่โถบดโถเดียวถ้าอยากได้แบบ mix ก็สามารถสั่ง blend ระหว่างโถบดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นร้อนเย็นปั่นต้องคุยกับตัวบาริสต้านะครับว่าอยากได้รสชาติแบบไหนให้ปรุงแต่งไปแบบไหน เมนูที่เป็นอาหารเช้าสไตล์ง่ายๆนะครับก็คือมีไข่กระทะไข่ลวกนะครับหรือขนมปังเวียดนามในส่วนเมนูข้าวกะเพรานะครับที่เป็นตัวเมนูที่ขายดีเหมือนกันของร้านนะครับซึ่งเราก็ใช้พริกแห้งนะครับผสมกับพริกสดในการปรุงรสรวมถึงใช้ใบกะเพราที่มีกลิ่นหอมเป็นกะเพรา โบราณ เปิดทุกวันนะครับ7 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นครับ ของเรามีในแอป Grab นะครับทั้ง2สาขาแล้วก็มี Food Panda นะครับสามารถสั่ง Delivery ได้หรือว่าถ้าเป็นลูกค้าที่มีออเดอร์ค่อนข้างเยอะแต่อยากให้ทางเราไปส่งก็สามารถโทรเข้ามาที่เบอร์ร้านได้นะครับ